Look at the picture. Write sentences about Vicky. หมายความว่า ดูรูปภาพและเขียนประโยคเกี่ยวกับวิกกี้นะคะ น้องๆดูรูปภาพเลยนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นในรูปภาพบ้างนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่งกำหนดคำศัพท์มาให้ว่า eat an apple eat an apple เราจะต้องนำ eat an apple นี้มาแต่งเป็นประโยคที่อยู่ในรูปของ present continuous โดยต้องแต่งประโยคให้ตรงกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตามภาพนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูภาพว่าวิกกี้กำลังรับประทานแอปเปิลหรือเปล่า ตอนนี้วิกกี้กำลังนั่งอ่านหนังสือ แล้วก็มีถือถ้วยกาแฟอยู่ในมือใช่ไหมคะ แอปเปิลวางอยู่ที่โซฟา เพราะฉะนั้นตอนนี้วิกกี้ไม่ได้กำลังรับประทานแอปเปิลนั้นเราแต่งประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธว่าวิกกี้ไม่ได้กำลังรับประทานแอปเปิลนะคะ ก็จะได้ประโยคว่า Vicky isn't eating an apple. Vicky isn't eating an apple. วิกกี้ไม่ได้กำลังรับประทานแอปเปิลอยู่ ข้อที่สองกำหนดว่า read a book read a book เราก็มาดูนะคะว่าในภาพนี้วิกกี้กำลังอ่านหนังสือหรือเปล่า เพราะว่า read a book หมายความว่าอ่านหนังสือ เราจะต้องแต่งประโยคให้ตรงกับภาพ ตรงกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในภาพใช่ไหมคะ ตอนนี้วิกกี้ถือหนังสืออ่ากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะแต่งประโยคว่าวิกกี้กำลังอ่านหนังสือ เป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ใช่ไหมคะ ก็จะได้ประโยคว่า She's reading a book. She's reading a book. เธอกำลังอ่านหนังสือ ข้อที่สาม Play the guitar. Play the guitar หมายความว่าเล่นกีตาร์ เราก็มาดูภาพว่า ตอนนี้วิกกี้กำลังเล่นกีตาร์ไหม ตอนนี้มีกีตาร์วางอยู่ที่โซฟานะคะ แต่วิกกี้ไม่ได้เล่นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแต่งประโยคว่าวิกกี้ไม่ได้กำลังเล่นกีตาร์อยู่ น้องๆลองแต่งดูนะคะ โอเค ก็จะได้ประโยคว่า She isn't playing the guitar. She isn't playing the guitar. เธอไม่ได้กำลังเล่นกีตาร์อยู่ตอนนี้ ข้อที่สี่ Drink coffee. Drink